พี่ๆขาใครที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่นะคะน้องไม่แข็งน้องไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อนหรือว่าใครที่มีโรคประจำตัวค่ะเบาหวานความดันไขมันนะคะแล้วก็น้องตายแล้วเรียบร้อยไม่ฟื้นคืนชีพแล้วทำอย่างไรดีค่ะวันนี้ติมมีตัวช่วยดีๆมาฟื้นคืนชีพเพิ่มพลังดึงดังคึกคักปึงปังให้กับพี่ๆทุกท่านค่ะนั่นก็คือกาแฟ Mountain Bird นั่นเองค่ะสำหรับกาแฟ Mountain Bird นะคะต้องบอกว่าตัวนี้ค่ะเขามีในเรื่องของสารสกัดนะคะที่มาจากสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นกระชายดำค่ะรากปลาไหลเผือกนะคะเก๋ากี้รวมไปถึงสารสกัดจากหอยนางรมที่ชงดื่มไปแล้วจะทำให้คุณพี่นะคะคึกคักนะคะแล้วก็ฟินๆกับคู่รักของคุณแบบยาวๆนั่นเองค่ะนะวิธีดื่มก็ง่ายมากเลยนะคะเพียงแค่ชงดื่มก่อนมีกิจกรรมเพียงแค่30 นาทีเท่านั้นนะคะรับรองได้เลยค่ะว่าคืนนี้เนี่ยพี่ๆจะฟินกับคู่รักของคุณแบบยาวๆนะคะและก็เกิดว่าใครที่บอกว่าสนใจอยากจะสั่งซื้อไปเพิ่มความฟินความคึกคักนะคะก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนะคะด้านล่างตรงนี้เลยค่ะนะแล้วสั่งซื้อเยอะๆค่ะและไปดื่มบำรุงฟื้นคืนกำลังปึงปังดึงดังกันกับกาแฟ Mountain Bird ค่ะ